ไหว้กันดี
เจ้าเฮ้ยเจ้า ฟังเตาะเมโตผิวขาวใสไว้เหมือนมันอ่อนปอก เดี๋ยวนี้จะตาเนบอกหื้อเปิ้นลู่เลิงธาตุเกศา ปางเบอเบิงมาฮียังกว่ากลางสุดตาและพุงไฟ แต่ปิ้นน้องใหญ่กว้างละล่างสุดขอบจอยว้อย ปิ้นกาปูเละดอย กว้างปิ้นเตเวทจอด ยังมีปลาสอดดินในน้ำดอยฟาดตีหัง หน้าบัดเดียววันนี้ตำกลางน้ำดุมตีฟองเตก ดุมแจกเข้าในน้ำโบอาดอกไข่ มีตังโบจังไล ขึ้นเดะพร้อมจังก่อนปะตบเตด ติมเขตโดยน้องน้ำเมเตาฟูเฟิน มีกาเดอจักเดินเตดแสนทีและเอาเมืองเตียวกา เตเมอพระกัสสปะเจ้าแฟนฟ้าได้ปิ้นเจ้าตุนใหญ่เศรษฐี เงินคำเจ้ามีหลายล้านโกด หน้าบัดเดียววันนี้ไผบ่จังอู้อดซ้ำตึงแก้วกับแสง ตานก็มาเป่งเด้อจักลงเต่าเตียวเมืองกาใหญ่ เอาโคใส่โดยของกาและติมโสดดังมุง เตียวคุงผายน้องลงเวทจอด ยามนั้นดุมสอดเข้าปัดแล้ว ขึ้นกว่าเลือความดับไว้ เสตึงเงินคำได้หมูแสงตึงแก้ว ชีวิตเจ้าขาดเดียวดับจากจียาวัง เลือฝังไว้ในหนองน้ำใหญ่ เลือหับความคบไว้ก้มแก้วกับแสง ก้มคำแดงได้กับตังเงินก่อน ปิ้นตกย้อนเด้อความดับไว้ บ่าเดียวโตตายเดียวจีวังกุดขาด หน้าบัดเดียววันนี้โลดไปปิ้นเทวราชอยู่ห้องโคงฟ้านับอ่านแสนปี ถึงเมื่อบุญมีแล้วตุนเจ้าลีลาและลุงเกิด ได้ปิ้นตุนพระเสเจ้าบุญโลนภาพโลกตังสาม ได้ปิ้นพระกัสสปะเจ้าตุนคันและสอนโลก ตุกโตดเจ้าหันซ้ำเตียวแอวสอนธรรม เจ้าก็นำมาตุนเลโตเข้าจุมปูเลมาลอด ตาสอดเยี่ยมน้องน้ำหันอยู่เลิงเปิง บุญเดิงเจ้าสะปันอยู่แจ้งส่อง หน้าบัดเดียววันนี้ตาติ๊บเจ้าหันพร้อมตังแก้วกับแสง ว่าชาติก่อนกูได้มาแป๋งเรือจักลงแล้วเมืองเตียวกา อย่ามีลุ่มใหญ่เข้ามา อย่าเลอความดับไว้ กูตายแล้วได้ลุงมาและชาติใหม่ จึงมาปบใส่หนองใหญ่กว้าง ขึ้นได้มีน้ำอันกูเสแก้วกับแสง ตี้อันเสคำแดงหมื่นแสนตี้นี้ แม่ปิ่นนี่ ปิ่นนี่ไหนขึ้น หน้าบัดเดียววันนี้เตก่อนกี่ลงแล้วตาติ๊บพอหัน จึงมาหยิบพันไม้แตนดาเลยมาขัง ค้อนติ๊บเจ้าสักเก้ากุดหน้าหมากผา ไหลหาเกี่ยวตีนดอยห้วยซอก ออกใส่น้ำของกว้างเลยปอคุณตึงงาวัง เดียวทาปังน้ำนองลงแห่งขาด จึงหันเลอพระบาทเจ้าคบไป ขึ้นแล้วความอยู่ปินดอย สูงสุดตาจอยบอย ขึ้นเดกี่ปินดอยวิเศษ หน้าบัดเดียววันนี้ยังมีหนองติ๊บเตด มีอยู่ปืนปลายไต่และปินโบคลานี ยังมีปลาในคำสองโตพร้อมแมงดาและกับเย็น ติ๊บเขียนไว้ตี้หั้นปลาใหญ่จ้อนคำ โตลำเป้าและก็ตานปลูกใหม่ หนองใหญ่กว้างละล่างมีตั้งออกมา ไหลหาเกี่ยวตีนดอยวันออก ทำบอกตานเดาไว้ ได้จื้อว่าน้ำใหญ่ลิ้นตอง ได้ตามมอนกองผา สัพพัญญูเจ้าเนมาเลยออกปาก หน้าบัดเดียววันนี้ถึงตี้ตานอยากเข้าตึงน้ำ จึงพัดปันลุงดอย สูงสุดตาจอยไว้ ขึ้นเดะตานอยู่เซานี่กินข้าว ตุนติ๊บเจ้าแสนแล้วเลยหาน้ำเบามี ตานจึงมาแตนดาไม้พันตี้ดินแก่น น้ำออกแดนมอนลานผุดปันไหลมา ตานก็มาแสนสวยแล้วตุนคำโบนปาก น้ำหักขุนโมไว้ตึงโจเบาใส ตามสมัยเก่าโบราณและติดต่อ จึงได้จื้อว่าน้ำบ่อแก้วติ๊บล้น ขึ้นเดะพระกัสสปะตำนาย แล้วจึงย้ายขาเต้าดุงไปและไปตำ หน้าบัดเดียววันนี้ ต้านจึงไปปดบาทเจ้าตำไว้ตี้เหนือหน้าหมากผา ลดปินทาไว้ปินรอยลบบาท ไผบ่อาจได้ดิดม้างกับโดกเตหึง ต้านจึงลบโตขึ้นเมื่อถึงม่อนธาตุ ตุนต้านเจ้าลาดจี้ว่าวันหน้าจักได้ปินธาตุดวงดี จักปินมิตรเละทีแก่นสารเมืองกว้าง แล้วต้านจึงมาเอาไม้หก ไปปลูกไว้ปางข้างม่อนธาตุ เอาไปไว้ลุงดิน จึงตาปินอินตาขิน ไว้เหนือดอยม่อนธาตุ เตวราชแฝงไฟเฝ้ากู้มื้อนับอ่านแสนปี อยู่ดอยปะปะตะกีดีและแต่หึงลงแล้ว แก้วน้องยอดสืบไป บื้อหนึ่งพญาปัญญาไว้นะก้อยเตาะสืบกำปีแก้ว กันว่าอ้ายลาดเดียวตกอียอดเตาะเมือ สายเคอดักแปงกันและก้อยจัดอ่านเมือมันซ้ำ ดำจากนี้ไปแล้ว คือจับข้าวเตหึง ดาวก็ปึงจิตใจเลแล้วโจกันขับมน บื้อหนึ่งดิบโดนหลายอดน้องก้อยปินกู้สืบไป น้องรักอ้ายแสงก้อยปืดบียาใหญ่ ก็ยังมีเลว